สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎนะคะในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะในช่วงของวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้ที่เด่นๆมากที่สุดเลยก็คือตรงภพคู่ครองตรงนี้ค่ะที่มีดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงนี้นะคะไฮไลท์ของชาวราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ค่ะ นึกภาพนะคะถ้าจิราพยากรณ์ชาวราศีกรกฎในลักษณะของความรักนึกถึงนะคะนางเอกนะคะได้ต้องไปแต่งงานกับเจ้าพ่อคนที่ร่ำรวยนี่ค่ะชาวราศีกรกฎจะมีในลักษณะเช่นนี้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพคู่ครองของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามส่งผลยาวไปจนถึงประมาณต้นต้นปีหกสิบหกนะคะตลอดระยะเวลาสองปีครึ่งค่ะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ตรงภพคู่ครองตรงนี้นะคะก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ค่ะจะได้เนื้อคู่อันนี้คือเนื้อคู่ที่แท้จริงตามพื้นดวงชะตาของท่านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดยังโสดนะคะท่านมีเกณฑ์จะแต่งงานส่วนถ้าท่านใดนะคะที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหากันอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาต่อกันก็เป็นไปได้ถ้าดวงของสองท่านนั้นนะคะไม่มีความสมพงษ์กันนั่นเองค่ะ เราก็มาดูอีกดาวดวงหนึ่งนะคะที่เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยก็คือดาวพระศุกร์ดวงนี้ดาวพระศุกร์นะคะเมื่อมาอยู่ในภพของคู่ครองนะคะก็จะมีความหมายในเรื่องของคำว่าพินทุบาทค่ะก็คือในเรื่องของความรักนั้นนะคะก็ทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองค่ะเราก็มาดูนะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้มาจากเรื่องอะไรของชาวราศีกรกฎ หนึ่งนะคะก็มาจากภพโชคลาภสองนะคะก็มาจากภพเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อดาวคู่นี้อยู่ร่วมกันเช่นนี้ใช่ไหมคะก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะ เมื่อดาวคู่นี้ใช่ไหมคะเป็นดาวคู่ศัตรูกันแต่ชาวราศีกรกฎอาจจะไม่มีความสุขเลยนะคะอย่างที่จีราบอกตั้งแต่ต้นว่าลองจินตนาการนะคะว่านางเอกต้องโดนบีบบังคับให้ไปแต่งงานกับเจ้าพ่อนะคะที่มีความร่ำรวยก็หมายความเช่นนั้นเช่นเดียวกันค่ะว่าท่านผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์การแต่งงานแบบจำยอมจำทนเพราะอาจจะมีความต้องการทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นไปได้หรือบางท่านอาจจะได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รักแต่คนที่รักตัวเองไม่ได้แต่งอะไรทำนองนี้นะคะเขาเรียกว่าผิดฝาผิดหม้อนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงประมาณปลายปลายเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนั้นนะคะดาวพระพุธดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้ามาอยู่ที่ตรงจุดเดียวกันนะคะคือตรงภพคู่ครองมีดาวทั้งหมดสามดวงนะคะอยู่ตรงจุดนี้เมื่อดาวพระพุธเข้ามาเป็นการส่งเสริมอย่างที่จิราพูดตั้งแต่ต้นเลยแน่นอนนะคะเมื่อปลายปลาย เดือนธันวาคมนะคะเพื่อต้อนรับปีใหม่ท่านผู้ชมชาวราศีกรกฎอาจจะมีคนมาเจรจามาทาบทามมาสู่ขอ อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเสนอในเรื่องของผลประโยชน์มากมายให้ท่านเลยนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎค่ะก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะในช่วงระยะเวลานี้โคจรไปอยู่ในเรือนอรินะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะคะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างจะมีอะไรติดติดขัดขัดมีอุปสรรคปัญหามากมายเลยนะคะมีรายจ่ายออกไปหลายๆทางนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ยังมีโชคลาภเกี่ยวกับการพูดคุยการเจรจาเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะว่าจะเลือกในแง่ไหนนะคะแต่อย่างไรก็ตามในการพูดการเจรจาตรงจุดนี้นะคะก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็ขอให้มีสติค่ะทุกอย่างนะคะจะต้องมีสติทุกอย่างก็จะไม่พ้น ความสามารถของท่านนะคะ เราก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะในเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎก็คือเป็นดาวพระอังคารอยู่ตรงจุดนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพปุตตะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะก็สามารถรับเข้ามาได้เลยนะคะหรือที่ผ่านมานะคะท่านที่ทำงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความมั่นคงแล้วนะคะดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่ามีความมั่นคงในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากชาวราศีกรกฎ ก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้เมื่อดวงดาวนะคะที่โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของมรณะไปอยู่ในเรือนอริมากมายหลายดวงท่านต้องพยายามนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของท่านด้วยนะคะ ถ้าท่านมีอาการอะไรก็อย่าลืมนะคะไปหาคุณหมอค่ะให้คุณหมอดูแลนะคะ การที่คนเรานะคะจะดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จได้นั้นนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะโดยนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่อยู่ในช่วงระยะเวลานี้อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์ในการปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ